สวัสดีครับ ผมนาย Kun Chankit ชำนาญ จบเป็นนักชั้น ปวช หนึ่งครับ เป็นยานยนต์ไฟฟ้าครับ แหล่งจ่ายไฟและฟิวส์นะครับ ระบบได้รับไฟเลี้ยงมาจากแหล่งจ่ายไฟหลัก สาม จุดผ่านฟิวส์ ฟิวส์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ให้พลังงานไฟฟ้าเข้า อี ซี ยู ฟิวส์ ยี่สิบห้า แอมป์ ให้พลังงานไฟฟ้าเข้า อี ซี ยู ฟิวส์ สิบห้า แอมป์ ให้พลังงานไฟเข้าที่ อี ซี ยู ดี ศูนย์ ห้า และส่งต่อไปยังมอเตอร์ล็อกประตูผ่านการควบคุมของ อี ซี ยู ดี ศูนย์ ห้า คือสมองกลหลักที่รับสัญญาณ Input และส่งสัญญาณ Output ไปควบคุมมอเตอร์ล็อกปลดล็อกประตูทั้งหมดครับ สัญญาณ Input ควบคุมการล็อกปลดล็อกนะครับ สัญญาณที่เข้ามาควบคุมการทำงานของ อี ซี ยู ดี ศูนย์ ห้า คือสวิตช์ล็อกประตูหลักด้านคนขับ ดี สอง หรือ ดี ทู สัญญาณ ดี ซี ทู เอ้ย ที แอล รับสัญญาณเมื่อกดปุ่มล็อก บุ๊กสวิตช์สายสีเหลืองนะครับ สัญญาณ พี ไอ เอ็น ยี่สิบเอ็ด รับสัญญาณเมื่อกดปุ่มล็อกปลดล็อก สวิตช์สายสีแดง สวิตช์เหล่านี้เมื่อทำงานจะต่อลงกราวด์ จี เอ็น ดี เพื่อส่งสัญญาณไปที่ อี ซี ยู มอเตอร์ล็อกประตูด้านหน้าซ้าย แอล เอช ขีด ดี โฟร์ ในตัวทำหน้าที่ส่งสถานะการล็อกปลดล็อกประตูหน้าซ้ายกลับไปยัง อี ซี ยู สัญญาณ L และ ยู แอล การควบคุมมอเตอร์ล็อกประตูหน้าขวาและประตูหลัง ดี ศูนย์ ห้า ควบคุมมอเตอร์ล็อกประตูอื่นๆที่เหลือประตูหน้าขวา อาร์ เอช ขีด อาร์ โฟร์ และประตูด้านหลังซ้ายขวา แอล เอช อาร์ เอช อี ซี ยู ใช้ชุดสายไฟหลายเส้น เช่น พี ไอ เอ็น เอส สิบแปด สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เพื่อควบคุมมอเตอร์เหล่านี้เช่นเดียวกับประตูหน้าซ้ายโดยการสลับขั้วไฟฟ้าเพื่อสั่งการล็อกหรือปลดล็อกสัญญาณสถานะ L และ ยู แอล มอเตอร์แต่ละตัวยังมีสวิตช์บอกสถานะในตัวที่ส่งสัญญาณ L หรือ ยู แอล กลับไปยัง อี ซี ยู เพื่อยืนยันสถานะปัจจุบันของประตู ระบบปลดล็อกฉุกเฉิน ปุ่มกดท้ายรถ ส่วนที่แสดงการเชื่อมต่อกับส่วนควบคุมอื่นๆ แอล โฟร์ อาจเป็นชุดรีเลย์หรือวงจรเพิ่มเติมที่ใช้สำหรับระบบควบคุมอื่นๆ สัญญาณ อี เอ็ม แอล อี เอ็ม แอล บวก และ อี ยู แอล บวก พี ไอ เอ็น สิบห้า สิบหก สัญญาณเหล่านี้มาจาก อี ซี ยู ไปยังชุดควบคุม ที ไฟว์ หรือระบบปลดล็อกท้ายรถ ซึ่งใช้ในการสั่งปลดล็อกฝาท้ายรถเมื่อประตูปลดล็อก สรุปการทำงานหลัก วงจรนี้เป็นระบบ อี ซี ยู เป็นศูนย์กลางอินพุต รับสัญญาณจากสวิตช์มาสเตอร์ที่ประตูคนขับสำหรับการปลดล็อกหรือการล็อกทั้งหมด และสวิตช์ตำแหน่งในมอเตอร์เพื่อตรวจสอบสถานะการประมวลผล อี ซี ยู ตัดสินใจว่าจะล็อกหรือปลดล็อกรถใดบ้างโดยพิจารณาตามการตั้งค่าระบบ เช่น ล็อกทั้งหมด ปลดล็อกเฉพาะประตูคนขับ เอาต์พุต อี ซี ยู จ่ายกระแสไฟกระแสตรง ดี ซี ไปยังมอเตอร์ล็อกประตูและแต่ละบาน โดยการสลับขั้ว เพื่อสั่งให้มอเตอร์หมุนไปในทิศทางล็อกหรือปลดล็อก นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ